สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 ครับสำหรับการ แนะนำเจ้ากล้วยแดงอินโด ของเราครับ วันนี้มาถึงอีกหนึ่งลวดลายครับที่เรามีต้นแม่อยู่ด้านหลังครับ กล้องเห็นไหมครับ เจ้าตัวนี้คือต้นลูกที่เราเคยทำคลิปแยกเขาออกมาครับ ถ้าใครยังจำได้หรือถ้าใครยังไม่ได้ดู ย้อนไปดูได้นะครับเป็นคลิปที่ สนุกและตื่นเต้นมากพอสมควรครับเพราะว่าเป็นการตัดต้นกล้วยครั้งแรก ของผมเองเลย วันนี้ จะมาแนะนำข่าวครับเจ้าตัวนี้ก็คือลาย เม็ดฝนครับ แต่ปัจจุบันแม่เขาแทบจะไม่ใช่เม็ดฝนแล้วนะครับ แม่เขาจะเป็นพายุอยู่แล้ว เจ้าตัวลูกตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับก็ยังเป็นเม็ดฝนอยู่ แต่ ใบนี้ครับเหมือนจะเป็นพายุเล็กนิดๆแต่ที่เห็นรูนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ หนอนล่อไปแล้ว ช่วงนี้หนอนเยอะมากครับหน้าฝน ออกมากัดกิน ใบกล้วยหน่อกล้วยมากพอสมควรครับใครมีเวลาดูแลกันด้วยนะครับถ้าไม่งั้นมันจะเป็นแบบผมเนี่ยครับ รูพรุนเลยเห็นไหมครับ หลังจากที่ผมได้ทำการชำไว้แล้วก็อบรากไว้ครับปัจจุบัน รากทะลุกระถางแล้ว เห็นไหม และเขาก็เจริญเติบโตขึ้น ตามลำดับครับ วันนี้จะมาทำการย้ายเขาลงกระถางใบใหญ่เลยครับ เขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีเนาะเพราะกระถางใบนี้ก็ดูแล้วจะเล็กเกินไปสำหรับเขาแล้ว ลายเม็ดฝน เป็นอีกหนึ่งลวดลายครับที่ มีความคลาสสิก พอสมควรครับ ลายเม็ดฝนคือจะมีพื้นสีแดงจะมีจุดด้านข้างออก ไปคล้ายๆเม็ดฝนครับ แต่กล้องเห็นไหม พื้นจะเป็นสีแดงเนาะแล้วก็จะมีลายสีเขียวเล็กๆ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 ออกด้านข้างนะครับ คล้ายๆฝนตก เขาจึงเรียกว่าลายเม็ดฝน โอเคครับ เดี๋ยวทำการย้าย เจ้าต้นนี้ลงกระถางใบใหญ่กันเลยดีกว่าครับไปครับ เราก็มาเริ่มทำการ ย้ายเจ้ากล้วยแดงอินโดลายเม็ดฝนต้นนี้กันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวใส่ดิน ดินก็เหมือนเดิมครับดินใบก้ามปูของเรานั่นเองเนาะ ใส่ให้เยอะ เลย ขั้นตอนต่อไปก็ทำการ เอาเจ้าต้นนี้ออกมาครับ นี่ดูรากเขาครับ กล้องเห็นไหม รากทะลุกระถางแล้วแล้วก็ ไม่มีการเน่าแต่อย่างใดครับ แล้วก็วางเขาลงไป ส่วนเจ้าต้นลูกต้นนี้ผมก็จะยังเอาไว้ก่อนเนาะจะยังไม่ตัดเพราะว่าเขายังเล็กเกินนะครับเดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้ก่อนค่อยทำการแยกเขาอีกทีหนึ่ง มีหน่อแต่เล็กเลยครับเห็นไหม ไม่ใช่หน่อเดียวนะครับในนี้มีอีกหลายหน่อเลย นี่ฝั่งนี้อีกหน่อหนึ่ง ตั้งกล้องให้ดู นี่ครับ นี่กำลังจะแทงขึ้นมาอีกหน่อแล้วครับเห็นไหม ฝั่งนี้ก็เราปล่อยเขาไว้ก่อน กาบเก่าเดี๋ยวผมจะลอกเลยทิ้งเลยนะครับ ลอกแบบนี้ได้เลยกาบเก่า โอเคขั้นตอนต่อไปก็ตั้งให้ตรง กาบเก่านี่ผมจะลอกทิ้งเลย ร้อยครับเราทำการใส่ดิน เดี๋ยวใส่ให้เยอะไปก่อนนะครับดินใบก้ามปูเนาะเพราะว่าเขาจะยุบได้อย่างที่ผมเคยบอกไป เรียบร้อยครับ สำหรับการ ย้ายและแนะนำเจ้ากล้วยแดงอินโดลายเม็ดฝนต้นนี้ครับ ลายเม็ดฝนเป็นอีกหนึ่งลายครับที่มีราคาไม่แพงไม่เหมือนเจ้าไหมทองหรือ เจ้าลายมหาเทพทั้งหลายนะครับเจ้าตัวนี้ก็มีราคาที่ไม่แพงครับแต่สามารถประดับบ้านได้ แน่นอนครับ และเราได้ลุ้นทุกหน่อครับว่าลูกเขาจะออกมาจะ เปลี่ยนแปลงลายไปจากแม่หรือไม่ ไม่ได้หมายความว่าลูก จะติดแม่เสมอไปนะครับ แม่เป็นเม็ดฝนลูกไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเม็ดฝน 100% นะครับ เราได้ลุ้นทุกหน่อครับ ถ้าหน่อไหนออกมาลายเทพลายสวยก็ถือว่าเป็นกำไรของเราแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ฟ้าฝนตก เย็นชื่นใจต้องทำการย้ายกล้วยอีกหลายหน่อเลย เดี๋ยววันนี้แนะนำเจ้ากล้วยแดงอินโดลายเม็ดฝนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว EP หน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือใครถูกใจและกลัวพลาดคลิปดีๆของเราฝากกดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ